เอาละฮะก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ mixzen Channel วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า keepdriving ครับ เกมนี้เป็นตัว demo นะครับ วางจำหน่ายในวันที่ หก กุมภาที่จะถึงนี้ ตัวเกมมีเนื้อเรื่องประมาณว่าในยุค สองพัน ครับ นี่คือรถคันแรกของเราที่เราได้เลือกมา ในฤดูร้อนที่ยาวนานและเงียบสงบครับ มันมีงานเทศกาลที่กำลังจะมาถึงในอีกฟากหนึ่งของประเทศ เราเลยเลือกที่จะสตาร์ทรถวางแผนเส้นทางตามแผนที่และออกเดินทางครับ ไม่ว่าตัวเรานั้นจะไปถึงที่นั่นได้ยังไง ก็ขึ้นอยู่กับเราครับ อ่า เพราะว่าเราจะเจอกับผู้คนตามทาง เส้นทางเมืองต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ เราก็ต้อง manage กัน โอเคครับ เรามาลองดูกันซิว่าจะเป็นยังไงปะโรงเรียนยังคงติดอยู่ในความทรงจำของคุณ เป็นเพียงอุปสรรคที่เลือนลางครับ คุณจะต้องฝ่าฟันมันไปได้ เนื่องจากไม่มีแผนจริงจังสำหรับฤดูร้อน เราจึงตัดสินใจที่จะไปไปเล่นเกมที่บ้านเพื่อนครับ อืม คุณยืมรถยนต์ของครอบครัว และออกเดินทางไปเที่ยวสุดสัปดาห์ครับ วันพฤหัสที่สามพฤษภาคมนี้ มีเวลาถึงสิ้นวันอาทิตย์ที่จะต้องไปบ้านเพื่อน คือมีเวลาทั้งหมดภายในวันอาทิตย์ที่จะถึงบ้านเพื่อนใช่ไหม โอเค และก็อย่าลืมนำเกม เอ่อ อย่าลืมนำเกมโปรดของเรามาด้วย โอเคครับ ก็คือจะเดินทางไปบ้านเพื่อนอย่างนั้นเหรอ ตามเนื้อเรื่องใช่ไหม ไม่ใช่เทศกาลอะไร แต่ดูเหมือนจะเป็นบ้านเพื่อน อุ้ย เย้ย ผู้ชายกับผู้หญิงเหรอ เอาตัวผมผู้ชายครับ นี่อะไรอ่ะ พื้น ไอเนื้อเรื่องพื้นหลังเราเหรอ คือชื่ออะไรใช่ไหม ชื่อว่า driver ไม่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  นี่ mixzen ครับ <laughs> ความสัมพันธ์กับพ่อแม่ของคุณ ซ้ายคือแย่มาก ขวาคือดีมาก ตรงกลางคือกลางๆครับ ถ้าตามเนื้อเรื่องของตัวเราให้มันมีโอกาสที่จะสามารถเนื้อเรื่องมันดีขึ้นเพราะว่ามันบอกว่าความสัมพันธ์กับพ่อแม่ของเราจะเป็นการบ่งบอกถึงการช่วยเหลือจากผู้ปกครองครับ ซึ่งอาจจะเป็นระดับความง่ายหรือยากของเกม งั้นผมเอาระดับสี่แล้วกันเนาะ อาชีพว่างงาน อันนี้คืออะไรอ่ะ มันลักษณะเริ่มต้นเหรอ อ๋อ มันเป็น skill ด้วย เมื่อคุณเคลียร์ภารกิจบนถนนในระหว่างวัน คุณจะได้รับพลังงานสองหน่วยครับ เอ่อ ช่างยนต์กับนักเรียน ช่างยนต์ ถ้าเราเคลียร์ภารกิจบนท้องถนน เราจะได้รับความทนทานหนึ่งหน่วยครับ ส่วนนักเรียนนะ อ่า เรามาลองดูนักเรียนกัน เราจะได้เริ่มต้นโดยมีหนึ่งทักษะ skill point ครับ part-time mechanic เลยแล้วกัน เป็นช่างเครื่อง ช่างยนต์พาร์ทไทม์เอาไปซ่อมรถตัวเอง แล้วก็คุณนำอะไรมาด้วย แพ็กเกจดูแลของคุณแม่ คืออะไรอ่ะ อ๋อ แพ็กเกจของคุณแม่มีแบบช็อกโกแลตหนึ่งแท่ง ถังแก๊ส เต็มถัง ผ้าพันแผล กล้วย แอสไพริน วิดีโอเกม อุปกรณ์ของเรา กล่องเครื่องมือถังแก๊ส เทปพันท่อ duct tape แอปเปิลวิดีโอเกม what แล้วก็ กีตาร์ and เบียร์อืมไปเที่ยวบ้านเพื่อนค่อยให้เพื่อนซื้อก็ได้มั้งอย่างนั้นอ่ะ คือของมีแต่แบบ กีตาร์ไฟฟ้าบุหรี่ เบียร์ลังเบียร์ แล้วก็วิดีโอเกม เอาเป็นเอ่อ จากแม่เนี่ยคือแบบเยอะดีนะ พวกของกิน มีแถมน้ำมันด้วยไอเนี้ยมียา อันเนี้ยน่าสนใจมากเลยของแม่ของแม่นี่คือน่าสนใจมาก มียาด้วย คือผมก็คงจะเลือกอันนี้แหละครับ อันนี้คืออะไร for sale เลือกรถเหรอ เป็นรถในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ซีดาน รถซีดาน ที่นั่งผู้โดยสารสี่ที่นั่ง สัมภาระปานกลาง เครื่องยนต์ปานกลาง อุ้ย รถกระบะ หนึ่งเก้าแปดแปด รถบรรทุกนั่งได้สองคน เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ก็คือมันมีด้านหลังให้เก็บใช่ไหมล่ะ เครื่องยนต์ขนาดปานกลาง อุ้ย เฮีย เฮีย รถมาโซ่เอีหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ที่นั่งสองที่นั่ง เก็บสัมภาระได้น้อย แต่เครื่องยนต์ดีมากอะถ้าถามว่า basic basic แล้วผมอยากได้อันนี้มากกว่า ที่นั่งสี่ที่นั่ง เอาอันนี้ดีกว่า มันมันหลากหลายดี โอเค มา ไปกันครับ อ่า นี่ไง <laughs> ข้อมูลของเรา นี่คือเริ่มยังไง โอ้ยรถเยอะไปหมด แล้วทำไมรถมันสวนอย่างเงี้ย อันนี้บ้าน อ๋อ นี่คือบ้าน วิเสียงดังอ่ะ อันนี้คือเก็บของใช่ไหม แล้วก็ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ออกใช่ไหม เอ ดี เพื่อไปนะครับ อันนี้คืออะไร ใช้ระหว่างเหตุการณ์เพื่อหลบหนีเหรอ และนี่คือกดเพื่อปิดเมนูใดๆที่เปิดอยู่และหยุดเกมชั่วคราว อ๋อ อ๋อ ปะ กดที่รถเพื่อเปิดเมนูในรถ อันนี้คือ เป็นภารกิจใช่ไหม ปฏิทิน เราต้องไปให้ถึงวันที่เจ็ดใช่ไหม โอเคครับ นี่คือในตัวรถ และนี่คือรถแมพครับแผนที่ อ่า โอเคครับ แผนที่เรามาดูกันซิว่ามันมีอะไรบ้าง คือปลายทางเราจะต้องไป friend home บ้านเพื่อน นี่น่าจะเป็น เส้นทางลัดใช่ไหม ก็น่าสนนะ ถ้าไปถึงให้เร็ว อุ้ย เส้นทางนี้ไม่ดีครับ มีแนวโน้มที่จะกินพลังงานและก๊าซ มันมีภัยคุกคามบนเส้นทางที่เยอะมาก อาจจะทำให้เราติดสถานะที่ไม่ดีได้ครับเอาจริงบ้านเพื่อนก็อันตรายเนี่ย <laughs> เพิ่งเพิ่งเคยรู้สึกว่าบ้านเพื่อนมันอันตรายขนาดนี้ครั้งแรกเลย ส่วนอันนี้นะครับเป็นถนนที่เงียบสงบครับเอ่อมีแนวโน้มที่จะทำให้เปลืองพลังงานมากขึ้นอ่า เป็นเส้นทางตามท้องถนนที่เปลืองพลังงานเนาะอันนี้เป็นทางลูกรังเหรอ ความทนทานของรถอาจจะได้รับผลกระทบบ้างเล็กน้อยถ้าตามเส้นทางใช่ไหมจากบ้านเราโอ้โหอีกฝั่งหนึ่งของเมืองงั้นเราเอาขี่แบบปลอดภัยเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค อ๋อ อ๋อโอเคโอเคใช้เส้นทางแบบนี้ โอเคการควบคุมแบบนี้ ตอนนี้ พลังงานมีเต็มครับยังยังเยอะอยู่ แล้วก็มีเงินอยู่ เจ็ดสิบห้าจุดห้า เพลงติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ปิดเพลงก่อนไอ้เหี้ยเพลงติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยโอเคเพลงเมื่อกี้น่าจะติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยอุ้ย อะไรอ่ะ ฮะ รถอีเวนต์ครับ กิจกรรมบนท้องถนนภัยคุกคามแต่ละอย่างจะแสดงส่งผลต่อทรัพยากรของเราเหรอพลังงานเงิน ความทนทานแล้วก็แก๊สครับ นี่คือ skill ของเราใช่ไหมเพื่อจัดการกับภัยคุกคาม หรืออีเวนท์ที่เกิดขึ้นประมาณนั้นครับเราต้องใช้ทักษะหนึ่งอย่าง จุดต่างๆบน skill จะแสดงถึงจำนวนการใช้งานทักษะครับที่สามารถใช้ได้มั้งถ้าเราใช้หมดแล้วทักษะจะไม่สามารถใช้อีกจนกว่าเราจะไปถึงที่พักผ่อนครับแล้วไอคอนด้านล่างจะแสดงถึงประเภทของภัยคุกคามที่จะสามารถกำจัดได้ ก็คือรูปแบบไหนสามารถใช้ด้านล่างนี้ได้ใช่ไหม โอเคส่วนเป็นรูปดาวครับไอคอนรูปดาวจะสามารถกำจัดภัยคุกคามได้ทุกประเภทอ่าไอคอนรูป X คือลบภัยคุกคามไม่ได้ครับต้องใช้ skill Relax เพื่อจัดการกับภัยคุกคามเหรอครับให้มันหายไปเหรอให้เราคลิกและลากไป ภัยคุกคามที่เราเจอด้านล่างใช่ไหม อ๋อ โอเค อ๋อมาวางอย่างนี้ ตัว X คือกำจัดไม่ได้ อันนี้ละกันอ่ะเมื่อไอคอนทักษะแต่ละอย่างกำจัดภัยคุกคามออกไปคุณจะได้รับการโจมตีที่สมบูรณ์แบบ คืออะไร Perfect Hit ครับ เมื่อคุณโจมตีได้ Perfect คุณจะได้รับ Extra Turn ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถใช้ทักษะอื่นได้ใน turn นี้ เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่เกมขับรถเลย <laughs> ทักษะบางอย่างมีค่าใช้จ่ายดังที่มันโชว์ไว้ตรงนี้โอเค ตามที่มันแสดงให้เห็นคือกินพลังงานหนึ่งใช่ไหมเอาละได้เวลาที่ต้องใช้ skill have to go ได้เวลาต้องไปแล้วเพื่อกำจัดภัยคุกคามที่เข้ามา เอ่อใส่ใส่ไหนอะ เอ่อ โอเค โยนมาหนึ่งอย่าง แม้ว่าคุณจะได้รับ Perfect Hit อีกครั้ง แต่ turn นี้ก็จะสิ้นสุดครับ สามารถรับ turn พิเศษได้เพียงครั้งละหนึ่ง turn ในตาของเราเท่านั้น ในช่วงถนนภัยคุกคามพร้อมไอคอนคำเตือนจะโจมตีคุณ อ๋อ ก็คือที่เราเหลือไว้ใช่ไหม โอเค ก็จะเหลือเป็นแบบน้ำมันลดหนึ่ง ความคงทนลดไปหนึ่ง พลังงานน่าจะลดด้วย หลังจากช่วงถนนเกิดเหตุการณ์บางอย่าง แล้วก็จะมีคำเตือนขึ้นมาใหม่ โอเค คุณจะต้องเอาชนะกิจกรรมบนท้องถนน เมื่อเหตุการณ์ทั้งหมดมันถูกกำจัดไปแล้ว เราถึงจะโอเคครับ Slow Slow Country Road อ๋อ มันคือการขับขี่บนท้องถนนที่ขับช้าๆมากครับ ถ้าใครขับรถจะเข้าใจดีครับ รถคันอื่นแม่งขี่อย่างเร็ว จะมีสักคันหนึ่งที่แม่งแช่และขี่ช้าๆ ตอนนี้เราสามารถหลบหนีออกจากเหตุการณ์ต่างๆ ได้ด้วยการกด เอ่อ กดปุ่ม gas pedal ครับ แต่มันจะสร้างความเสียหายให้กับเรานะ สิ่งของบางอย่างสามารถใช้แทนสัญลักษณ์ในการทำกิจกรรมบนท้องถนนก็คือเป็นแทน skill นะครับ อ่า ตรงนี้มันมีปัญหาเรื่องแก๊สครับ อ่าฮะ โอเค unlucky โอ้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับ หมากฝรั่งครับ เออ เหลืออันเดียว extra turn ใช้ เอ่อ นี่คือ อ่าฮะ ทำลายครบ โอเค ผ่านได้แล้ว ให้ตายเถอะ เฮ้ยเฮ้ย ขับรถดีๆหน่อยสิวะ เหตุการณ์ด้านหน้าอีกแล้วครับ เรามาเจออีกแล้ว กล้องตรวจจับความเร็วบ้านะ เฮ้ย โดนกล้องตรวจจับความเร็วเหรอชิปหายแล้วคุณ เออแม่งแดกตังกูด้วย อันนี้ อ่ะฮะ แล้วก็ ให้ตายเถอะ เออโอเค เหลือตังค์ เหลือตังค์ ตังค์ทำไงดี เอาเอาดาวมา ลดตังค์ไปหนึ่ง เอาโอ้ยเสียพลังงานเยอะเลย โอเค ลดตังค์ไปสอง ไม่อยากเสียตังค์ เราหนีได้ไหมอะ โอ้โห แกะ อันนี้เติมเข้าไปแล้วมันจะ อ๋อ ให้ตายเถอะ โอเค มันแทบจะ โอ้โห แทบจะหมดละ เออ ไอ้โอ้ชิบหาย ไฮยา ของหมดไปหนึ่งอย่าง อันนี้อะไรอ่ะ หมดแล้วเหรอ โอเค เออ ไม่เหมือน ไม่เหลือทางเลือกแล้วครับ กินพลังงานเยอะมาก เมื่อไหร่จะไปถึงเนี่ย โอเค เจอคนนั่งอยู่ครับ เฮ้ย ว่าไง ถ้าอยากจะออกไปจากถนนแห่งนี้นะ นายจะต้องเตรียมตัว คุณจะต้องมีสมุดบันทึก เพื่อเขียนสิ่งต่างๆลงไป โอ้ แล้วก็เครื่องเล่นเพลง เป็นสิ่งที่จำเป็นนะนะ What the hell กดที่รถ อ่ะฮะ อ๋อ มันเล่นเพลง คือผมระแวงว่าถ้าผมเปิดเพลงแล้วมันใจเนี้ย ผมก็เลยปิดเพลงไว้ พักไหมครับ เราจะได้ energy มาสาม ความคงทนของรถเสียไปหนึ่ง โอเค พักสักนิดหน่อยครับ อ่ะฮะ แก๊สเหรอ แก๊สยังเหลืออยู่นะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าแผนที่มัน ขอดูแผนที่หน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นแก๊ส อุ้ย แก๊ส แก๊สทุกจุดเลยครับ ซึ่งผมไม่จำเป็นต้องรีบร้อนก็ได้นะ เราจะไปที่นี่เหรอ ไม่มาตรงนี้ล่ะ เออ มาตามเส้นทางนี้ดีกว่านะ เพราะว่าตรงนั้นมันลำบากมากกว่าเยอะเลยอะ แล้วก็ในรถมีของอะไรบ้าง วิ skill เหรอ ปลดล็อกเหรอ ผมมีแค่หนึ่งครับ ซึ่งยังไม่มีอะไรเลยที่สามารถทำได้ ปลดไม่ได้ วันก็ยังวันที่สามอยู่ยังมีเวลาครับ อืม โอเค ลองดูซื้อของครับ เผื่อได้ของดีๆมา มีเจ็ดสิบห้าซื้ออะไรได้บ้าง กระป๋องเบียร์ทำให้เรามีความสุขแล้วก็เมา ไม่อ่ะ อืม ผมอยากได้อะไรที่มันสามารถให้ skill เราได้ นี่ไง Energy พวกของได้ Energy มา อีเวนต์เหรอ นี่คือ cigarette ครับ บุหรี่ อาจจะทำให้มีอีเวนต์อะไรบางอย่างขึ้นก็ได้ แก๊สเรามีแล้วครับ Energy Energy ไม่จำเป็นขนาดนั้นอะ car upgrade ครับ เอามาดูสิ <laughs> ชามทำให้ lucky โชคดีขึ้น อ่ะ ซื้อประมาณนี้แล้วกัน โอเค งั้น ได้เวลาไปต่อกันแล้วครับ Nightfall ถึงเวลากลางคืนครับ เรากำลังไปตามเส้นทางนี้ครับ โอเค หวังว่าจะไม่เจออีเวนต์อะไรนะ ผมว่ามี ไอ้นั่นแน่นอน ไอ้รถคันเมื่อกี้แหละครับ เหมือนขี่มาหาเรื่องเราเลย รถที่ถูกทิ้งไว้ Abandoned Car เหรอครับ อืม เรารู้สึกเหนื่อยเหรอ เอาเวรกรรม ผมควร อันนี้ โอ้ ของหมดแล้วฮะ โอเค กินกล้วย เอานี้แล้วกันมั้ง ช็อกโกแลต เติมพลังงานครับ พลังงานมัน อ๋อ มันหลอดแตกเลยเหรอ นี่คือ อ๋อ นี่คือของที่ได้มาใช่ไหม มันคือ car upgrade ครับ สรุปคือกูมาอีเวนต์เพราะว่าเอามาขโมยของจากรถที่เขาจอดอยู่นี้นะ มีคนโบกรถครับ อีเวนต์คนโบกรถ ฝนตกด้วย มา โอ้ ฝนตก โอ้หวัดดี เอ่มสวัสดี ขอบคุณสำหรับการหยุดให้นะ คือฉัน ฉันโดน เอ่อ ฉันโดนไล่ออกจากงานน่ะ แล้วก็ตกรถบัส ถ้าไม่ว่าอะไรพาฉันไปเมืองถัดไปได้ไหม ไปที่สำนักงานจัดหางานน่ะ เอ้า ได้ดิพวก นั่งข้างเลย เอ้ย skill เหรอ เฮ้ย คือเราจะได้ skill มาด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋ง อันนี้คือไม่ต้องลากใช่ไหมอันนี้คือได้มาเลยใช่ไหม โอเคพวก ไปกัน อ่ะฮะ เมืองถัดไปก็จะถึงแล้วเนี่ย ไม่ต้องซีเรียสพวก ติดรถมา อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น Heavy Rain อ๋อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะทำให้มันยิ่งเกิดเหตุการณ์มากยิ่งขึ้นโอเคเราสามารถกดสลับเพื่อใช้ skill ได้ปลดล็อก skill ทักษะ Swift ครับคุณจะได้รับ turn พิเศษโดยอัตโนมัติเหมือนกับตอนที่คุณใช้การโจมตีอย่าง perfect ยังไงล่ะอืม ของเราใช้ได้มากกว่ามั้ง โอ้ให้ตายเถอะ perfect ขอ turn เพิ่ม ส่วนเอ่อพี่ อันนี้มันเคลียร์ไม่ได้ดิ โอ้มันเอามาเพิ่มอีกแล้ว ต้องต้องพังนี้ก่อนครับ โอเคแล้วเราค่อยใช้อันนี้อ่ะฮะ ยา ยายาโอ้เพิ่มมาสองอัน ไอ้บ้า ไอ้บ้า ต้องตีพวกนี้ถึงจะ perfect โอ้โห energy โอ้ shit เอ่อใช้นี้ก่อน แล้วก็ใช้ skill โอเค โอ้ เอ่อ กินก่อนโอเคเอาไหมพวก โอเค save ซื้อของหน่อย เออ อยากได้อะไรก็ตามที่มัน ช่วยเรื่องรถบ้างอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ use from gift box อ๋อนี่ไงใส่ได้ นี่ไง แล้วก็อ๋อ มันใส่มาตรงนี้ได้ โอเคพวกของเล็กๆสามารถใส่มาตรงนี้ได้ครับ มันจะมี นี่ไงค่า skill อยู่ เนี่ยแอสไพรินเก็บไว้ก่อนครับผมเห็นแล้วประเด็นของเราคือ skill สีฟ้าเราขาดครับ ผมต้องมองหาอะไรก็ตามที่มันสามารถ ลดค่าความคงทนหรือเพิ่มค่าความคงทนให้รถได้ละ ใช้ในการโจมตีเรื่องค่าค่าความคงทน อ่า duct tape โอเคได้มาละ น้ำมัน ยังพอมีครับ ผมไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้จะอัปเกรดรถยังไงอ่ะ ตอนนี้เรามี สอง skill point แล้วครับ ผมเห็นนะอันนี้เป็นสีเขียวสองอัน ก็น่าสนใจดีนะครับ และนี่คืออะไรสีม่วงครับ โอเคกดค้างเพื่อปลดล็อก อ่าฮะ นี่ไง เพื่อล็อกไม่ให้ภัยคุกคามมันเกิดการสลับที่ครับ โอเค เงินเราจะหมดแล้วเนี่ย auto part นี่ไง แล้วผมจะอัปเกรดรถยังไงครับ นี่ไม่รู้เลยนะ ว่าเราจะอัปเกรดรถยังไง คือตังเราก็ไม่มีขนาดนั้นอ่ะ คือเข้าไปแล้วอ่ะ มันไม่ได้บอกไงว่าอัปเกรดยังไง วันที่สี่ละ อ๋อ นี่คือต้องไปส่งใช่ไหม deadline เขาต้องไป โอเค เส้นทางตรงนี้ยังไงเราก็ผ่านครับ มี deadline บอกอยู่ โอเค มันต้อง manage ทุกอย่างเลยครับ เราต้องมาเช็คทั้งหมดเลย หรือว่ามันมันแค่ใส่ในรถมันก็ได้ stat แล้วครับ น่าจะอย่างนั้นมั้งปะโอเค ไปกันต่อครับ เรากำลังจะใช้เส้นทางเพื่อตรงไปยังเมืองเลยครับ ฮะ มันอีเวนต์มันเกิดอะไรขึ้นเยอะจังเลยอะทำไมเล็บของฉันมันดูสกปรกจังเลยอะฉันไม่สนใจกับสงสัยฉันคงเกาหัวอีกแล้วมั้ง คงจะต้องอาบน้ำแล้วล่ะ ความสกปรกเพิ่มหนึ่ง ให้ตายเถอะ status เราจะเอาออกยังไงอะโอ้โห อีเวนต์ Slow Country Road Energy Treat หนึ่งอัน โอเค เอ่อ เราต้องทำการเคลียร์น้ำมัน พี่ เอาเช็ดน้ำมัน เออ รถโดนไปหนึ่งที เอ้ย เออ Heavy Rain เติมสถานะให้อีก โอ้ พระเจ้า เออ สวย แล้วก็ เอ่อ duct tape มาอีก เออ โอ้โห มันโหดจังวะ อันนี้ อืม แล้วก็ เอ้าผมกดไปแล้ว กดผิดอันเหรอ เออ เออ แม่สวิปเหรอ ไม่รู้อ่ะคืออะไรแต่แบบ อยากสะอาดทำยังไงดีอ่ะ โอ้โหถังแก๊สเติมได้เยอะเลยอ่ะ ผมลองใช้ดูนะเมื่อกี้ ฉันหวังว่ารถเอ่อฉันหวังว่าฝนมันจะหยุดในไม่ช้านี้นะ ก็คิดงั้นแหละ แต่ก่อนรถอ่ะ อี พี เอ คืออะไรวะ ไอพวกก่อกวนบนท้องถนนเหรอ ไม่ใช่นี้สิ เออ โอเค แล้วก็ เรารู้สึกเหนื่อย อย่าเพิ่งหลับโว้ย เออ ไปถึงเมืองก่อนส่งไอ้ที่นี้ก่อนมึงจะหลับพร้อมกับเขาเลยเหรอ ฮะ มึงจะหลับทั้งที่มีคนนั่งอยู่บนรถด้วยเนี่ยนะ ดวงอาทิตย์ขึ้นครับ ต้องหาที่พักแล้วแหละ คือถ้ามันมีที่พักอย่างเช่นตรงนี้มีช็อปมี มีที่พักไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามีที่พักหน่อยก็ดีครับ เอาซากรถอีกแล้ว ไม่เอาได้ไหมอ่ะ เริ่มเหนื่อยพลังงานเริ่มโดนกินครับ ต้องโอเค นี้มาก่อน แล้วก็เอานี้มา อันลัคกี้ โอเค โอเค อ่าได้ ได้ความสามารถมา โอเครถเสียน้ำมันน้อยลง ได้อะไรมาอีกไหมอะ ล้อเหรอ Remove one cat treat ครับ ก็คือน่าจะเป็น status ติดตัวเลยมั้งถ้างั้นน่ะ ไปถึงเมืองเถอะ เอ่อที่จุดบุหรี่บนรถของนายอ่ะจุดติดไหมอ่ะเออจุดติดสิเออขอฉันสูบบุหรี่หน่อยได้ไหม นายเปิดหน้าต่างด้วยแล้วกัน ฝากเปิดหน้าต่างด้วยนะพวกถ้าจะสูบอะ เอาเลย ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว ฉันเพิ่งผ่านรถคันนี้ไปไม่ใช่เหรอ ขยี้ตา อันที่สอง ฉันจะไม่ยอมให้เขาขี่ผ่านฉันไปอีกแล้ว อันที่สาม มันไล่ตามฉันอย่างนั้นเหรอ ขยี้ตาดูก่อน ใช่ป่าวะ อ๋อ ฉันคงเหนื่อยแหละ เฮ้ย บ้า คิดมาก คิดไปเอง โอเค จะถึงแล้วครับ ไม่น่าจะมีอีเวนต์แล้วล่ะ เอ๊ะ แทรกเตอร์ โอ้ยเปรตเอ้ย <laughs> มันจะมีทุกที่เลยเลย ฝนตกหนักด้วย โอ้โห แม่มึงเอ้ยอืมโอเค โอ้ shit เอ่อ ต้องใช้พลังงานแล้วครับ โอเค อุ้ย ค่าสถานะหนักเลยครับ ต้องไปหาที่พักเพื่ออาบน้ำแล้วก็รีพลังงานของตัวเราครับ การขับรถบนท้องถนนมันเหนื่อยครับ โอเค New Skill ทรี Driving อันนั้นลงไปสูบบุหรี่ใช่ไหมนะอันนี้ผมได้มาสองใช่ไหม เอาปลดนี้ก่อนแล้วกัน อะไรอ่ะ Eco Drive ครับ อุ้ย เคลียร์สีนี้หมดเลยอ่ะ เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งน่าสนใจ แล้วก็ร้านค้า ขายได้ไหม พี่ ผมขายได้ไหมโอ้ขายได้ ขายของที่ได้มาจากการที่ไปอันนี้มาใช่ไหมโอเค เราก็จะมีตังค์มากขึ้น พอเรามีตังค์มากขึ้น อย่างน้อยเราจะมาซื้อของเพื่ออันนี้ครับ โอเค ซื้อของหน่อยแล้วกัน สีเขียวเรามีเยอะแล้วอ่ะ ได้สีอื่น สีฟ้า เฮ้ย ตอนกลางคืน อุ้ยแพงจัง เอามาใช้สำหรับการสังเกตพวกเหตุการณ์ในตอนกลางคืนครับ ผมก็เลยลองเอามาดูแล้วกัน เอ่อ มันมี fruit candy ขนมพวกเนี้ย มันเริ่มจะหมดแล้วครับ โอเค นี่ไง มาส่งถึงที่แล้วเป็นยังไงเนี่ย คือผมต้องบอกบอกงานเขาด้วยเหรอ ร้านกาแฟ ภารโรง ฟาร์ม อ๋อ มันคือให้เราทำเพื่อหาตังค์ใช่ไหม ไม่ใช่คนคนนี้ แล้วเพื่อนเราล่ะ เออ นี่ไงคุย หากนายโอเคกับมันนะ นายก็รู้ ฉันต้องการสิ่งนี้ ถ้ามันไม่เป็นไร ให้ฉันเอ่อนั่งรถกับนายนานกว่านี้ได้ไหม หรือประมาณสัปดาห์หรือไม่ก็ประมาณนั้นอ่ะ เอ่อหลังจากนั้นฉันจะแบบไปทางของฉันเองอ่ะ ฉันสัญญา มึงนั่งต่ออ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย ผมควรพักผ่อน